สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาเครื่อง Brother DCP T300 นะครับ ปัญหาก็คือว่า Ink Tank เต็มนะครับ หรือ มีอาการ Error ของ Machine Error 46 นะครับผม สักครู่นะครับ คือว่า เนี่ยครับตามภาพเลยนะครับ หน้าจอจะขึ้น Error Ink Box Full นะครับ วิธีการแก้ปัญหาคือ เราจะต้องทำการ ถอดปลั๊กออกจากเครื่องเพื่อทำการดับเครื่องก่อนนะครับ โอเคเราจะดึงปลั๊กด้านข้างออกนะครับ และระหว่างการเข้า โหมดของการเซฟนะครับเราจะต้องกดปุ่ม เมนูค้างไว้นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กด้านข้างนะครับผม กดเมนูค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กด้านข้างนะครับผม นี่ครับ อาการที่ขึ้นว่า Ink Box Full นะครับ Ink Box near full ใกล้จะเต็มให้ดูปัญหาใน User Guide นะครับหรือมีการขึ้นมาว่า Machine Error 46 นะครับวิธีการแก้ก็คือกดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับหลังจากนั้น เสียบปลั๊กด้านเครื่องนะครับเครื่องจะขึ้นว่า Machine Error 46 นะครับ ครับ Machine Error 46 หลังจากนั้น ให้เราทำการกด ปุ่มนี้นะครับ บวกนะฮะกดไปให้ขึ้นเลข 8 นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับผม นี่ครับขั้นตอน กดปุ่มบวกไป 8 ครั้งนะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับหลังจากนั้นก็กด บวกไปจนขึ้นเลข 0นะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคอีกทีหลังจากนั้นบนหน้าจอจะขึ้น แสดงตามนี้นะครับ โอเคกดปุ่มบวกให้ขึ้นเลข0นะครับ โอเค นี่ครับ error ที่ขึ้นนะครับตามที่บอกไว้นะครับ หลังจากนั้น ให้กดปุ่มเมนูนะครับแล้วเลื่อนไปหาคำว่า plus 9,000 หรือ 9,065 นะครับ กดปุ่ม นี่นะครับ โมโนนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับผม ใกล้แล้วครับ โอเคหลังจากนั้น นี่นะครับมาถึงเรียบร้อยตรงนี้เสร็จนะครับให้กด บวกไป2ครั้งนะครับแล้วก็กดโอเค กดบวกไป7ครั้งแล้วกดโอเค กดบวกไป เจอ8นะครับแล้วก็ กดโอเคกดบวกไป3แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับผม โอเคต่อเลยนะครับ กดปุ่ม บวกไป2ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กด บวกไป7ครั้งนะครับ แล้วก็กดโอเค กดบวกไป8นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็3นะครับบวกไป3ครั้ง กดโอเค ครับคราวนี้ก็จะมาขึ้น Machine Error 46 เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา กด บวกไป9ครั้งนะครับแล้วก็กดโอเค กดบวกไป9ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดโอเค แล้วบนหน้าจอจะขึ้นคำว่า Please wait นะครับ ต่อไปนะครับ 9นะครับ โอเค แล้วก็กดตัวไป9นะครับแล้วก็กดโอเค โอเคแล้วก็รอมันจะขึ้น Please wait นะครับแล้วรอสักพักเครื่องจะกลับเข้าสู่100 normal นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำ ซ้ำอีกครั้งนะครับ8แล้วก็0นะครับ โอเค โมโนนะครับ แล้วก็ไปที่พักอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ กดไปจนเจอพักนะครับ โอเคครับกดบวกไปนะครับ2นะครับ ก็7โอเคแล้วก็8นะครับ แล้วก็3นะครับ นะครับทำทวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ2783นะครับแล้วเดี๋ยวกดบวก ไป9ครั้ง โอเคบวก9ครั้งแล้วก็โอเคครับ บวกไป9นะครับ โอเคพีเรตแล้วนะครับ เราสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับเข้าสู่โหมดปกตินะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเค สรุปแล้วนะครับ ขั้นตอนในการทำซ้ำก็คือ นะครับ แป๊บนึงนะครับ เมาส์ไม่ขึ้น ขั้นตอนอย่างสรุปนะครับ ก็คือทำขั้นตอนนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นจำนวนสองรอบนะครับ เครื่องก็จะเข้า การรีเซ็ต ค่าของ Warning Ink Box Full ออกไปนะครับ แล้วเข้าสู่โหมดปกตินะครับเพื่อใช้งานนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ